ค่ะมาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการทลายแหล่งนวดที่เป็นการลามกอนาจารด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรีบุกเข้าจับร้านที่ให้บริการนวดในย่านทองหล่อเพื่อสำเร็จความใคร่ให้กับชายหนุ่มค่ะโดยนอกจากจะพบว่ามีนักศึกษาสาวคอยให้บริการแล้วนะคะร้านนี้ยังมีวัยรุ่นที่อายุเพียงแค่สิบหกปีจำนวนสองคนคอยให้บริการนวดให้กับลูกค้าด้วยนะคะเราจะไปติดตามจากรายงานของคุณธนิตโฆษทินกรค่ะ
ครับ
ชายหนุ่มและหญิงสาวที่อยู่ในสภาพแทบจะเปลื้องผ้าถึงกับไม่ทันตั้งตัวและต้องรีบคว้าผ้ามาปกปิดร่างกายเมื่อถูกตำรวจสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือดส บุกเข้าตรวจค้นหลังพบว่าภายในร้านทูคิ้วย่านทองหล่อซึ่งเปิดให้บริการนวดผ่อนคลายจะมีหญิงสาวบริการแฝงนวดแบบพิเศษหรือนวดกระปู ไว้ให้บริการสำหรับผู้ชายเพื่อช่วยสำเร็จความใคร่ด้วยปากและด้วยมือ ก่อนหน้าปฏิบัติการเข้าจับตำรวจได้รับแจ้งว่าที่เว็บไซต์กระปูครับที่จะเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้ชายชอบนวดจะมีการโฆษณาของร้านทูคิ้วพร้อมบ่งบอกสรรพคุณรูปร่างและหน้าตาของเด็กในสังกัดโดยบางคนมีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีและบางคนเป็นนักเรียนนักศึกษานอกจากนี้บางคนยังเคยผ่านการแสดงหนังมาแล้วคอยไว้ให้บริการตำรวจจึงได้ส่งสายลับเข้าไปทำทีขอใช้บริการพร้อมกับติดต่อเด็กสาวอายุ สิบหก ปีไว้สองคน โดยที่ทางร้านได้ตั้งอัตราค่าบริการนวดไว้หลายรูปแบบเริ่มตั้งแต่นวดผ่อนคลายแบบธรรมดาอยู่ที่ครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าอยากให้เด็กสาวที่นวดถอดเสื้อก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทและคอร์สสุดท้ายนวดโดยไม่ใส่เสื้อผ้าจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทแต่หากต้องการให้สำเร็จความใคร่ด้วยปากหรือมือหรือที่เรียกว่าฟูลคอร์สลูกค้าจะต้องจ่าย สี่พันสองร้อย บาทเพื่อให้หญิงสาวเหล่านี้สำเร็จความใคร่ให้ สายลับจึงตกลงที่จะใช้บริการแบบฟูลคอร์สจากนั้นพนักงานของร้านได้พาสายลับเพื่อเข้าไปในห้องที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์เพื่อให้บริการแบบพิเศษ และเมื่อได้ข้อมูลที่ชัดเจนสายลับจึงได้ส่งสัญญาณให้ตำรวจเข้าจับทันที และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในห้องนอนนะครับของร้าน ทู คิว นะครับต้องบอกว่าร้านแห่งนี้ตามข้อมูลของตำรวจดสนะครับยืนยันว่ามีการลักลอบขายบริการทางเพศโดยการนวดกระปูนะครับ โดยภายในห้องเตียงนะครับว่าภายในห้องก็ถูกจัดซอยเป็นห้องๆนะครับทาสีค่อนข้างจะเป็นโทนโรแมนติกนะครับแต่สิ่งที่ยืนยันการกระทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของการนวดกระปูชัดเจนก็คือนี่นะครับขวดนี้ไม่ใช่ขวดน้ำนะครับแต่เป็นขวดน้ำมันที่บรรดาน้องๆพริตตี้นะครับซึ่งจากการสังเกตแล้วก็จากการสอบถามพบว่าจะอยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนวัยศึกษาก็จะใช้น้ำมันตรงนี้นะครับนวดที่อวัยวะเพศชายนะครับเพื่อที่จะทำการนวดกระปูโดยหลังจากนี้นะครับตำรวจของดสก็จะทำการสอบสวนนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับรวมถึงขยายผลนะครับว่าที่จริงแล้วตรงนี้นอกจากการนวดกระปูแล้วมีการร่วมประเวณีกันด้วยหรือไม่ครับ จากการตรวจค้นตำรวจได้ควบคุมตัวพนักงานสาวภายในร้านไว้เกือบสิบคนและในจำนวนนี้มีสองคนที่มีอายุเพียงสิบหกปีและอีกหลายคนยังคงเป็นนักศึกษา โดยหนึ่งในหญิงสาวที่ให้บริการยอมรับกับทีมข่าว TNN ยี่สิบสี่ ว่าให้บริการนวดกระปูกับลูกค้าจริงโดยจะได้ส่วนแบ่งรอบละ สามพัน บาท แต่แต่ละเดือนจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สี่หมื่น บาทส่วนสาเหตุที่มาให้บริการนวดกระปูเพราะมีรายได้ดีและต้องการเงินไปเป็นค่าเทอม
ใช่แล้วก็แค่ส่งออฟโฟนออฟล่า
อืม
ค่ะ
สเปรย์ให้จนจนเสร็จเลยใช่ไหมฮะ
เปล่าบางครั้งเราก็แบบแค่
ก็คือ อืมแล้ว ถ้าอย่าง full option เนี่ยน้องได้ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ก็ลูกค้าเปิดฟูลใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ได้สามสามพันที่ลูกค้าขอแค่นั้นส่วนค่ารอบก็ได้ต่างหาก
อ่าฮะ อืมแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เปิด
ใช่
full คือธรรมดา
ก็ไม่ได้เลยก็เราแค่นวดเฉยๆค่ะ
ก็ได้แค่ค่ารอบนวด เท่าไหร่ครับ
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับนายนัทที่ทำหน้าที่ควบคุมสถานบริการฐานปล่อยให้มีการลักลอบการค้าประเวณีรวมถึงหญิงสาวทั้งหมดฐานลักลอบค้าประเวณีซึ่งตำรวจยืนยันว่าการนวดกระปูแม้จะไม่ได้มีการร่วมเพศแต่หากใช้อวัยวะเพื่อสำเร็จความใคร่ก็เข้าข่ายความผิดฐานค้าประเวณีเช่นกัน สุทินโพธิวงศ์ถ่ายภาพธนิตโกษาธินกร TNN ยี่สิบสี่ รายงาน
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าชมข่าวกีฬากับคุณจักรรัตน์โชติดำรงครับ